กลับสู่ช่วงที่สองของสองหนุ่มสองมุม
ครับผม
เดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยดีกว่า
อ่า
ไอ้ห้าลีกหลักเนี่ย
อ่าถูกต้อง
เดี๋ยวไปดูตัวเลขโคโรนาก่อน
อ่า
เออห้าลีกหลักตอนนี้ ยู เค ขึ้นมาเอาเฉพาะห้าลีกนะ
ครับ
ยู เค ขึ้นมาอยู่ตรงกลางแล้ว
อ่าฮะ
ฝรั่งเศสกับเยอรมันถอยลงไปเยอะมากๆ
เออ
Active Case ของเยอรมันนะครับ สองหมื่นหกพันรักษาหายไปแสนสาม
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
Active Case ของฝรั่งเศสที่ เก้าหมื่นสองพัน รักษาหายไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน เห็นไหม
อืมอืมอืม
ตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะ ฝรั่งเศสยังรักษาหายไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อืมอืม
เออ ในขณะที่อิตาลีครับ Active Case อยู่ที่
ครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน
อืมเก้าหมื่นเก้า
แต่รักษาหายไป แปดหมื่นสองพัน
เยอะนะผมมองว่าเยอะ
เออ
นะครับ Active Case เก้าหมื่นฮะฮะก็ก็บวกลบกันก็หมื่นเศษเศษหมื่นสองหมื่น
และที่เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เลยที่ขึ้นมาตอนแรกเซอร์ไพรส์มากๆเลยคือสเปน
อ่าอ่า อ่า อ่า
สเปนนะตอนนี้ Active Case อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพั
อ่าฮะ
น รักษาหายไปแสนห้า
โห
อ่ะ ทีนี้มาว่าถึง Active Case กันล้วนๆก่อน
อืม ครับ
Active Case กันล้วนๆเลยนะ
อืม
ตอนนี้เลยนะห้าลีกหลัก ถ้าเราไม่พูดถึง ยู เค เลยนะ
อ่าอ่า
ถ้าเราไม่พูดถึง ยู เค Active Case ที่น้อยที่สุดเป็นเยอรมันนะครับ
ครับ
เยอรมัน Active Case น้อยที่สุด
อืม
ต่อมาคือสเปน
อืมอืม
นะครับ ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับ
ครับ
ส่วนอิตาลีกับฝรั่งเศสสูสีกันครับ อิตาลีอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันฝรั่งเศสอยู่ที่
อืม
เก้าหมื่นสองพัน
อืม
แต่ที่พีคที่สุดคืออังกฤษ Active Case อยู่ที่
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่น
จริงๆแล้วผมไม่ผมไม่ผมไม่แปลกใจกับเคสของอังกฤษนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่า อ่าเขาอ่ะเพิ่งมาได้รับผู้ติดเชื้อหลังจากประเทศพวกนี้โดนแล้วโดนถล่มไปแล้ว มันก็คือตัวเลขเนี่ยมันมันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยไอ้นี่สักเท่าไหร่
แต่ค่อนข้างจะทะลุครับตอนนี้
อ่า
total case ก็คือยอดทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
รวมคนตายรวมคนป่วยปัจจุบันรวมคนหายด้วยแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
อังกฤษไปที่แสนเก้าแล้วนะ
เออ
แซงแซงเยอรมันที่เยอรมันอยู่ที่แสนหกหมื่นหกพัน
อ่าก็รัฐบาลเขาบอกเอาอยู่
ฝรั่งเศสแสนหกหมื่นเก้าพันนะ
เออ
อังกฤษไปที่แสนเก้า
เออ
กำลังจะแซงอิตาลีซึ่งอิตาลีนั่นก็คือหนึ่งแสนเออสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เออ
นะครับ
อิตาลีเนี่ยผมมองว่าน่าจะทรงละทรงตัวละ
ทรงมากกว่านั้นคือสเปนครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน
เออ
แต่ว่าเหลือ Active Case แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เอง
ครับ
รักษาหายไป หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง
อืม
พัน <coughs> ทำให้ตอนนี้กระแสข่าวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ
อืม อ่าฮะ
action ที่ออกจากจากเยอรมันเนี่ยชัดเจน
ครับ
อังกฤษยังเป็นการตั้งโมเดลแล้วโยนหินถามทาง
ยังยัง
แต่ <coughs> เคสมันต่างกันอังกฤษตั้งโมเดลโยนหินถามทางภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาล
อือฮึ ครับ
นึกออกไหม
อ่า
<coughs> รัฐบาลไม่ขวางเลย
อือฮึ
นะครับ
อืม
อังกฤษกับเยอรมันเหมือนกันตรงรัฐบาลไม่ขวาง
อ่า
รัฐบาลสเปนกัก
ครับ ใช่
เอ๊ะ นี่ฉันจะไปหรือฉันจะมาเออ
จะเอาไงดีจะเอาไงดี
จะให้เตะหรือไม่ให้เตะหรือจะยังไงดีวะ
เออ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 
เพราะว่าจะมีข่าวออกมาทั้งเฮ้ยเตะเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเตะเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมาว่ากัน
เออ เออ เอออ่า
อิตาลีไม่เอาเลย
ครับ
อิตาลีไม่เอาเลย
เออ
อิตาลีไม่เอาเลยแต่ต้นเลย เออทางการนะพูดถึงทางการนะเราไม่พูดถึงเกาโชไม่
<laughs> เอา อิตาลีเอาไม่ได้เพราะว่าหนักมาก
ไม่พูดถึงเออไม่พูดถึงไอ้นี่นะ
<laughs> เออเออเออ
ไม่พูดถึงองค์กรกีฬานะ
เออ
รัฐบาลอิตาลีไม่เอาเลย
เลิกคิดไปก่อนเลยเออเลิกคิดไปก่อนอิตาลีบอกไม่ต้องคิด
เออเลิกคิดไปก่อนเลย ฝรั่งเศส
อ่า
เพิ่งมี action มาช่วงหลังว่าจะหยุด
อ่าใช่
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยมี action จากรัฐบาล
อืม
เพิ่งจะเป็น action แรกอย่างชัดเจนเลยนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ว่า ฉันจะให้ทุกอย่างไปเริ่มกันยา
อืม อืม
อันนี้คือรัฐบาลฝรั่งเศสออกมาแบบนั้นเลย
อืม
นะครับ
อืม
อิตาลีบอก อิตาลีนี่เป็นชาติแรกที่เริ่มแบนเลย
อย่ามายุ่งกับผม
ตั้งเอ่อตั้งแต่ แคว้นแคว้นทางตอนเหนือตั้งแต่แบนตั้งแต่ตอนแรกถ้าจำข่าวกันได้
เออเออ ใช่
สเปนนี่ไม่เคยมี action อะไรเลย
ไม่เลยไม่เคยออกมา
สเปนไม่เคยมี action พอระบาดหนักปุ๊บสเปนก็เหมือนแบนโดยปริยายหยุดหยุดกันไปเองไม่พูดถึงไม่อะไรเลย
อ่าใช่ใช่ เฉยเฉยไป ไม่พูดถึง อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
พวกไอ้ลดค่าเหนื่อยนักเตะก็ลดกันเองด้วยไม่ได้สนใจไม่ได้ออกมาปรึกษา
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่ได้มาเป็นมติแห่งชงแห่งชาติอะไรทั้งสิ้น
คือ สโมสรเห็นพ้องต้องกัน
ใช่
ช่วยช่วยเหลือนักเตะด้วยกันเองรวมไปอ่า
สเปนเนี่ย ดูเหมือนปัญหาจะน้อย
อ่า
เอออิตาลีปัญหาน้อยเพราะว่ารัฐบาลก็ชัดเจนมาเลย
อ่า อ่า
ในขณะที่องค์กรองค์กรภาคภาคกีฬาอย่างฟุตบอลเราพูดถึงฟุตบอลก่อนแล้วกัน
อ่า
ก็ไม่ได้ค้านอะไรรัฐบาล
ก็สภาพมันเป็นอย่างนั้น
รอดูว่าจะตามเป็นยังไงก็ว่ากันไป
<laughs> เออ
เยอรมันไม่ต้องพูดถึงเยอรมัน
อ่า
impact มากตั้งแต่ต้น
ใช่ใช่
ไม่มีปัญหากันเลย
เออ
นะครับ
ไปทิศทางเดียวกัน
ไปที่ทางเดียวกัน
เออ
อังกฤษออองค์กรเกี่ยวกับฟุตบอลกับรัฐบาลก็ไปทิศทางเดียวกัน
อ่าแต่อังกฤษยังยังยังมีกั๊กอยู่
ไม่มีปัญหา แต่อังกฤษเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีปัญหาในภาค ภาคเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าภาคย่อยภาคเอกชนมีปัญหาในเรื่องของการลดค่าเหนื่อยนักเตะอะไรเนี่ยความเป็นหนึ่งในการที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลมันมีน้อย
อ่าอ่า ครับครับ คือเอาจริงๆนะผมมองว่านะเอาจริงๆอ่ะคือ ถ้าถ้ามองตามมองตามนี้นะคือแสดงว่าอ่า ลาลิก้าเนี่ยในทีมที่อยู่ในลาลิก้าเนี่ยมันมีความเสถียรมากกว่า มีความเสถียรคือตรงที่ว่าพวกเขาพอถึงเวลาเนี่ยพวกเขา ลดแบกภาระอะไรกันได้โดยที่ยังไม่ยังไม่ขอ รัฐบาลนะ
เขาเขาเสถียรอย่างไม่น่าเชื่อ
เออนั่นแหละที่ผมตกใจใช่
เขาเสถียรอย่างไม่น่าเชื่อตรงที่ว่าสเปนเองเนี่ยตัวของสเปนเองเนี่ยมีปัญหานะ
อ่าถูก
ปัญหาตรงที่ว่าสเปนเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่จะแยกประเทศแล้ว
อ่าใช่ใช่
ตั้งแต่สเปนกับคาตาลุญญา
คาคาตาลันอ่าถูก
คาตาลันเนี่ย
ถูก
มันจะแยกประเทศกันแต่พอมีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นเนื้อเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรออกมาเลย
ใช่ เออ คนละเรื่องเลยนะ เออ
นิ่งๆเงียบๆเชียบเชียบแล้วก็เดินไปนักเตะอยู่ดีๆก็ออกมาประกาศลดค่าเหนื่อยกันเองอะไรเงี้ย
ใช่ เออเออเออ อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ทีมต่างๆนู่นนี่นั่นแผนเยียวยาเขาก็มา
อ่าใช่แต่แต่กับลีกที่คิดว่ามีความมั่นคงสูงแล้วก็แล้วก็มีรายรับรายรับรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะโอเคที่สุดนะผมมองว่าในโลกเนี่ยน่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยกลับมีปัญหา
อืม มีปัญหา
มีปัญหาแบบไม่น่าเชื่อด้วย
แต่แต่แต่มาถึงวิธีทางออกเนี่ยกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าไอ้นี่นะ
<laughs> เออเออเออ ครับ
กลายเป็นว่ากลายเป็นว่าเขาเดินในทางเดียวกันนะทั้งรัฐบาลกับ
ครับ อ่าใช่
บริษัทพรีเมียร์ลีก
ครับ
มาดูลีกเอิงกันก่อน
อ่ะ
ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยส่อเค้ายกเลิกสูงมากเลยทีเดียวรัฐบาลห้ามจัดกิจกรรมกีฬายาวๆเลยนะ
ครับ อืม อ่าฮะ
ลีกเอิงเนี่ยนะครับ เอ่อลีกเอิงกับลีกเดอ
ครับ
นะครับเอิงแปลว่าหนึ่งเดอแปลว่าสอง
ถูก
อันนี้ไม่ได้เรียนหรอกเห็นเขาเขียนในภาษาอังกฤษ
<laughs> อ่า
ก็ บี บี ซี เลยนะ บีบีซีบอกว่าสองลีกบนของฝรั่งเศสส่อเค้าว่าไม่จบครับหลังจากรัฐบาลฝรั่งเศสสั่งห้ามจัดการแข่งขันกีฬา
ครับผม อ่าฮะ ครับ
และจัด รวมไปถึงการจัดการแข่งขันในสนามปิด
อืม
จนถึงกันยายนนี้อย่างเป็นทางอย่างน้อย
อืม
คือ หลังจากรัฐบาลอีกทีนะหลังจากรัฐบาลฝรั่งเศสสั่งห้ามการจัดการแข่งขันกีฬา
อ่าฮะ อืม
รวมถึงการจัดการแข่งขันในสนามปิด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องต่อไปที่จะเล่าให้ฟัง
อ่า
เอดูอาร์ดฟิลิปนะครับรัฐมนตรีฝรั่งเศสออกมาประกาศว่าการล็อกดาวน์นะครับการล็อกดาวน์นี้เป็นการป้องกันการเพิ่มของตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศ
อือฮึ
จะขยายเวลาจากสิบเอ็ดพฤษภาออกไปนะครับก็ส่งผลให้กิจกรรมกีฬาเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วก็ทำให้การแข่งขันฟุตบอลสองลีกบนของประเทศนั้น
อืม ครับ อืม อืม
หยุดไปตั้งแต่ที่หยุดไปตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาคมเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่จัดจะไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ตามแผนสำรองที่เตรียมเอาไว้
อ่าฮะ
ที่บอกว่ากลับมาเตะกันในวันที่สิบเจ็ดมีนาอ่ามิถุนายนนะ
ครับผม
ก็จะเลย และจะเตะในวันที่สิบเจ็ดมิถุนา
อืม
และให้ไปจบที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ย
อืม
ก็รายงานบอกว่า น่าจะจัดจัด ตัดจบไปเลยแหละ
อืม
นะครับก็ แล้วจะเอาโมเดลการตัดสินใจของลีกอื่นๆเนี่ยมาเป็นโมเดลในการตัดสินใจกัน
ครับ
โดยสถานการณ์เวลานี้ปารีสแซงต์แชร์แมงก็นำมักเซนะครับอยู่ที่สิบสองคะแนนเนี่ยห่างมาก
อือฮึ
เหลือการแข่งขันอีกสิบนัดนะครับกลุ่มรวยมีนีมส์มีอาเมียงมีตูลูสนะครับอยู่ในกลุ่มตกชั้นสามอันดับสุดท้าย
อืมนะฮะ
ก็ต้องมา
ต้องรอดูว่าลีกเอิงเนี่ยจะใช้จะอ่าถ้าประกาศยกเลิกจะใช้โหมดอ่ายกเลิกแบบไหนคือยกเลิกโดยที่ไม่มีใครได้แชมป์ไหมหรือว่ายกเลิกโดยที่เอาตำแหน่งปัจจุบันเป็นแชมป์ไปเลยหรือว่าหรือว่ายกเลิกแล้วไม่มีอะไรตกชั้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่
เออ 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 โมเป็นเป็นเป็นโมฆะยูไนเต็ดไหมเออแต่ยกเลิกถ้าเกิดเป็นโมฆะเนี่ยหมายความว่าปารีสแซงต์แชร์แมงก็ไม่ได้แชมป์ด้วยนะ
ใช่แต่แต่เอาอันดับ ถูกต้องไงถูกต้อง
เออ
คือยกเลิกคือไม่มีแชมป์เลยนะฤดูกาลนี้ไม่มีแชมป์ไม่มีทีมตกชั้นไม่มีทีมอะไรเลยแต่ใช้อันดับ
อ่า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 
ในอันดับที่มีอยู่ตอนนี้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นรายการในประเทศไม่มีก็คือ
ครับ ครับ
ฤดูกาลนี้ก็เว้นเว้นว่างไป
ครับ
ผมว่าแนวทางนี้ก็โอเคนะ
ครับ
แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าถ้ามันจัดไม่ได้จริงๆเนี่ยทางยี่สิบทีมในสโมสรยี่สิบทีมร่วมลีกเนี่ย ก็คงน่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับส่ว่นเพราะว่า
ใช
มันแข่งไม่ได้เนี่ยคุณจะให้มันทำยังไง <laughs> คือมันแข่งไม่ได้จริงๆนะฮะก็ก็ก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าอย่างฮอลแลนด์เนี่ย
อืม อืม
ฮอลแลนด์เนี่ยเคยประกาศตอนแรกประกาศอ่าอย่างประกาศแบบว่าเมื่ออ่า stop อันดับตรงนี้แล้วก็ให้แชมป์ไปเลยให้แชมป์ตามอันดับไปเลยก็มีการประท้วงในลีกมากมายก่ายกองเลยถูกไหม
อือหือ อืม อืมอืม
ล่าสุดก็มาประกาศงั้นยกเลิกไป
อ่า
ไม่มีใครได้แชมป์ไม่มีใครตกชั้นไม่มีใครอะไรทั้งสิ้น
ลีกไหนลีกไหน
ลีกลีกดัตช์ไงอ๋อฮอลแลนด์แต่เอาอันดับที่มีอยู่เนี่ยไปเล่นสโมสรยุโรปเอา
อ๋อ อืม
เออก็คือไม่มีไม่มีการได้แชมป์คือเหมือนฤดูกาลนี้โมฆะไปเลย คือฟรีไปแต่อันดับที่มีอยู่เนี่ยเอาไปอ้างอิงไปฟุตบอลยุโรปแทน
ข่าวมันเยอะแยะจนสับสนไปหมดเลยอย่างอย่างอย่างอังกฤษเงี้ยเขาบอกถ้าเกิดจะเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไปเลย
เออ เออ เออ
แบบบางกระแสก็ออกไม่ก็ยกเลิกเลยก็โมฆะไป
เออ
โมฆะแล้วก็เอาสิทธิ์เดิม
เออ
เออมีทีมที่ยิ้มกับทีมที่ร้องไห้อยู่เหมือนกันนะ
ใช่นะฮะถ้าถ้าถ้า
เออ แต่ไอ้เรื่องตกชั้นน่ะไม่มีแน่ๆเอาง่าย
ถ้ายกเลิกไปเลยยกเลิกไปเลยแล้วเอาเอาทีมที่มีอยู่ตอนนี้ไปเล่นอ่าฟุตบอลยุโรป มันก็จะอ่าคือพี่อย่างที่บอกว่าคือทำทำไมพรีเมียร์ลีกยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะพี่
ๆใช่
ผลประโยชน์มันค่อนข้างเยอะมันเลยตัดสินใจอะไรปุบปับไม่ได้
ใช่
คือถ้าสมมุติว่าเอาพูดกันตรงๆนะถ้าสมมุติว่าอ่ะโมฆะไปเลย อ่าหนึ่งในนั้นก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ก็จะเซ็งเริ่มเซ็งอ่ะอ้าว
อืมอืม
ผมมาแบเบอร์แชมป์อยู่แล้วถูกไหม
อืม
คุณยกเลิกทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอ่ะคุณยกเลิกไม่ว่า แล้วคุณจะเอาสิทธิ์ไปบอลยุโรปจากไหนแต่ถ้าบอกว่าเอาเอาอันดับปัจจุบันนะตอนนี้อ้าวผมก็เหมือนแชมป์อ่ะ
อ่า เออ
ถูกไหมพี่พี่ก็จะว่าถ้าถ้าคุณจะเอาอันดับปัจจุบันเอาอันดับปัจจุบันนะ
เออ เออ
เพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรป
เออ
มันมันจะต่างอะไรกับคุณประกาศ ประกาศอันดับจบฤดูกาลแบบนี้ไปเลย
เออ
มันไม่ต่างกันเลยนะ
ไม่ต่างดิ
ถูกไหม
ใช่
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่มันก็จะมีปัญหาอย่างทีมห้าหกเจ็ดไง
อ่าอ่า อ่าถูกต้องถูกต้อง
สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมีปัญหากันแน่ของอังกฤษเนี่ย
เออนะฮะแต่ก็ละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยยังคิดจะเดินอยู่
อังกฤษเนี่ยต้องต้องผมผมมองว่าเขาต้องคิดคิดให้เยอะ
ภาย
เพราะว่า มูลค่ามันมหาศาลนะ
ผมว่าตอนนี้ผมว่าตอนนี้ผู้บริหารของบริษัทพรีเมียร์ลีกกับไอ้กระทรวงกีฬาอังกฤษน่าจะใกล้ๆเป็นมะเร็งสมองตายแล้ว
เออ ปวดหัวอยู่ <laughs> เอายังไงก็ไม่เอาสักที
เนี่ยกลับกลับกลับมาลีกเอิงก่อนลีกเอิงกับลีกเดอเนี่ยตอนนี้ทางองค์กรของลีกเนี่ย
อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
เอ่อยังไม่ออกมา take action ใดๆทั้งสิ้น
อ่าอ่า
ก็คือรับลูกอะรับลูกว่ามันจะต้องหยุดนะเพราะว่ารัฐบาลประกาศแล้วนี่
ครับครับ ครับ
ไปจนถึงนู้นเลยกันยาเลย
แต่แต่มีสื่อต่างประเทศหลายสื่อเขาเขาก็เริ่มที่ที่จะบอกว่าอ่าเหมือนก็มีการลงลงแซวลงอะไรกันแล้วนะว่าปารีสแชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้นะ
ใช่เขาก็ก็น่าจะอารมณ์ยกให้ปารีสนี่แหละ
เออและอีกอย่างหนึ่ง
นี่ที่ความชัดเจนเนี่ยมันคือน่าจะยกให้ปารีส
ครับ ใช่และอีกอย่างหนึ่งผมผมมองว่านะ
ที่เขามาคุยกันนะ
มันอ่าลีกเนี้ยมันถ้าจะถามว่ายกแชมป์ให้ให้ปารีสมันมีข้อครหาไหมมันไม่มีหรอกเพราะแต้มมันห่างเยอะ
อืมสิบสองแต้ม
ถูกไหม อย่างอย่างอย่างในเคสเดียวกัน
ลิเวอร์พูลยังห่างกว่าอีก
อย่างลิเวอร์พูลเนี้ยถ้าถามว่าถ้าถามว่า
<laughs>
อ่าคุณให้แชมป์ลิเวอร์พูลอ่ะมีปัญหาไหมคือเอาถ้าเอาจริงๆแบบไม่เป็นกลางไม่มีใครติดหรอกแต่มันจะติดอันดับอื่นอันดับอื่นพี่เข้าใจปะ
มีปัญหามีปัญหา มีปัญหากับรองประธานเวสต์แฮม
<laughs> มันติดอันดับอื่นคือจริงๆก็เพราะว่าผลประโยชน์ความแตกต่างระหว่างไปเล่นแค่ไปเล่นยูโรปาลีกกับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเม็ดเงินคนละเรื่องและทีมที่ได้ทีมที่ได้ไม่ได้ไปเล่นกับได้ไปเล่นยูโรปาลีกเนี่ยคนละเรื่องอีก
อืม กับแชมเปี้ยนลีก ใช่ ครับ
และอ่าคือไอ้หนึ่งสองสามเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหา
ครับ
มันจะมีปัญหาสี่ห้าหกเนี่ยแหละอันนี้ปัญหา
นี่ เราย้อนกลับมาฝรั่งเศสที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ ครับ
คือรัฐบาลเนี่ยเขาแค่ประกาศออกมานะครับ
อ่า อ่า
ว่ามันเลื่อนไปจนถึงกันยา
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมบอกว่าเน้นว่าการแข่งขันกีฬา
ครับ
และโดยเฉพาะ
อืม
กีฬาประเภท ปิด
เออ
กีฬาประเภทปิดก็คือพวก stadium พวก
อ่าอ่าใช่ใช่
indoor stadium พวกอะไรเงี้ยนี่คือกีฬาปิดที่แข่งกันในยิมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ปิดแน่นอน
อ่า
แต่มีกีฬาอยู่ประเภทหนึ่งครับ สปอร์ตเดสได้เขียนออกมาแบบน่าสนใจมาก
เออ
คุณเชื่อไหมว่าลีกเอิงลีกเดอโดนตอนไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แต่กีฬาอันนี้ยังแข่งอยู่
อ่าฮะ
นั่นก็คือตรูเดอฟอง
<laughs>
ทีมงานสปอร์ตเดสครับของคุณ
อ่าอ่า
ณัฐวุฒิประเทืองศิลป์
ครับ
ซึ่งเป็น ซี อี โอ ใหญ่ของสปอร์ตเดสเขียนได้อย่างน่าสนใจนะ
อ่าฮะ
ก็มันมีประกาศอยู่แล้วว่าไม่มีการจัดงานอีเวนต์หรือว่ากีฬาใดๆจนกว่าจะถึงเดือนกันยายน
แต่ แต่เราเคยเสนอไปแล้วว่าตูร์ฟรองซ์จะจัดแข่งปกติใช่ไหมแค่เลื่อน
แต่กลับอนุญาตให้ตรูเดอฟองจัด
ใช่ใช่ ใช่เราเคยคุยกันไปแล้วทีหนึ่ง
นะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ปลายสิงหาเป็นต้นไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เลื่อนมาจากกลางเดือนมิถุนาด้วยนะเห็นว่าลีกเอิงกำหนดสิบ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
สิบเจ็ดมิถุนา
อ่าฮะ
และให้ไปจบที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ตรูเดอฟองเนี่ยก็กำหนดไว้ที่กลางเดือนมิถุนาเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่ามันไม่น่ารู้สึกแปลกใจเลยเหรอ
อืม ไม่เป็นผมผมไม่แปลกใจเพราะว่าเพราะว่าการคุมสถานการณ์ของตูร์ฟรองซ์เนี่ยจะคุมง่ายกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเคยอ่าเคยมีเคยมีข่าวมาแล้วว่าเขาจะไม่ให้คนดูในข้างสนามเลย
เพราะว่า อืม
ก็คือเป็นแข่งระดับนักกีฬาอย่างเดียว
ห้ามกันได้ไหม
ก็เขาห้ามเลย
ไม่รู้ผมว่ายกยกยกเฉยนะ
อ่าอ่า เออ
เขาบอกว่า งานนี้เขาถือว่าฝรั่งเศสเนี่ยพยายามจะอุ้มตรูเดอฟรองก์เลยทีเดียวนะครับ
อ่า อันนี้ถูกอันนี้ถูก
เขาบอกว่าเขาบอกว่าภายใต้คำถามที่เขาโยนกลับมานะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ในนี่นี่เป็น sport industry จริงๆเลยนะ
ครับ
ว่ารัฐบาลนี้คิดอะไรอยู่ในใจ
เออ
ผลสำรวจปีล่าสุดมีการประมาณการกันว่าแฟนกีฬาฟุตบอลทั่วโลกนะครับ
อ่าฮะ
สามจุดห้า พันล้านคน
ครับ
นะครับ ตัดภาพมาที่แฟน กีฬาอย่างจักรยานทางไกล
อ่าเออ
มีอยู่แค่หลักสิบล้านเท่านั้นเอง
เออ
แต่ว่ากลายเป็นว่ารัฐบาลฝรั่งเศสยังอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬานี้อย่างนี้ต่อไป
อ่าผมผมไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะผมไม่อยากให้คุณเอาตัวเลขมาวัดนะเพราะว่าแน่นอนแหละคือถ้าอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าเอาคุณเอาตัวเลขมาวัดเนี่ย แน่นอนแฟนจักรยานมันเฉพาะกลุ่มถูกไหมคุณคุณมันวัดอะไรกันไม่ได้หรอกถ้าถ้าคุณวัดอย่างเงี้ยยังไงคุณก็ชนะเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นฟุตอ่าฟุตบอลมันเป็นกีฬามหาชน
ใช่ ใช่ เขาก็เขียนในมุมของคนฟุตบอลไงแต่ทีนี้เขาก็เปรียบเทียบให้ฟังอีก
เออเออเออ ครับ
ทั้งหมดเนี่ย สปอร์ตเดสก็บอกว่าอธิบายได้ง่ายๆเลย
อ่า อืม
อธิบายด้วยเรื่องของรายได้และตัวเงิน
อ่าอันเนี้ยจะชัดเจน
นะครับ
อ่า
อ่าลีกเอิงปีที่ผ่านมามีรายได้รวมทั้งลีกเป็นเงินหมุนเวียนราว หนึ่งจุดสี่ห้า พันล้านล้านยูโร
อืม
หรือว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทเศษ
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขมหาศาลแต่รายได้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเข้ากระเป๋ารัฐ
อือฮึ
เป็นเงินของแผ่นดินเนี่ย
อ่า
ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านยูโร
อ่าฮะ
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
อ่าโดยเงินทั้งหมดเนี่ยมาจากภาษีค่าแรงของนักกีฬา
ครับ
เงินภาษีของสโมสร
ครับ
รวมไปถึงลีกเอิงเองอีกบางส่วน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งเอาเข้าจริงก็ถือว่าเป็นเงินที่น้อยมากเลยนะร้อยล้านยูโรเนี่ยนะครับ
อืมอืม อ่าฮะ
เพราะทั้งสโมสรรวมไปถึงลีกเอิงเนี่ย
ครับ
ก็มันมีการเล่นแร่แปรธาตุอย่างที่เราเคยเสนอเรื่องไอ้
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เล่นแร่แปรธาตุทางบัญชีของปารีสแซงต์แชร์แมงนะ
อ่า อ่า ครับ
มันก็เป็นเรื่องของรายได้ภาษีนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นจะว่าไปรายได้ที่รัฐบาลฝรั่งเศสได้จากลีกเอิงโดยตรงเนี่ยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของทั้งลีกด้วยซ้ำไป
เออ
และเมื่อลดหลั่นลงมาตามดิวิชั่นทั้งลีกเดอและครับลีกรองลงไปเนี่ย
ครับ ครับ
รายได้ที่รัฐบาลจะได้จากกีฬาฟุตบอลจึงมีน้อยลงไปอีกนะครับยังไม่รวมไปถึงรายได้ทางอ้อมจากบรรดาแฟนบอลที่เข้ามาชมการแข่งขันจากในและต่างประเทศ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ไม่ใช่เงินจำนวนมาก แต่กลับกันครับตูเดอฟรองก์นะครับเอาเฉพาะปีที่แล้วนะ
อืม อ่า
พวกเขามียอดเงินรายได้หมุนเวียนตลอดการแข่งขันราว หนึ่งพัน ล้านยูโรหรือว่าประมาณ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท
อืม
น้อยกว่าลีกเอิงนะลีกเอิงเนี่ย ห้าห หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน
อืม
นะ
ห้าหมื่นหนึ่งอ่ะ
อ่า ลีกเอิงเนี่ย
อ่า
หนึ่งจุดสี่ห้า พันล้านยูโร
อ่า
ส่วนตรูเดอฟองเนี่ย หนึ่งพัน ล้านยูโรตีซะว่าประมาณห่างกันจุดสี่ห้าล้าน
อ่ะจุดสี่อ่ะประมาณนั้น
ก็น้อยกว่าลีกเอิง แต่ว่าเงิน
อ่า
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีเนี่ย
ครับ
Amaury Sport Organization ของ เอ เอส โอ เนี่ยต้องจ่ายให้รัฐบาลฝรั่งเศสโดยตรงเพื่อเป็นเงินในการใช้ขอขอใช้สถานที่นึกออกไหม
อืม นึกออกครับ
ใช้ถนนใช้นู่นนี่นั่นเนี่ยอำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขันตลอดระยะทางกว่า
อ่าใช่
สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าปีไหนจะจัดการแข่งขันไกลเท่าไหร่
เออ
นี่ก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยได้จากรายการนี้เยอะมากๆนะครับ
อ่าฮะ
นอกจากนี้ตรูเดอฟองยังเป็นการสะท้อนภาพในแง่บวกของรัฐบาลฝรั่งเศส ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อธุรกิจทางภาคท่องเที่ยวมากกว่าฟุตบอลอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
ทั้งในแง่ของวิวทิวทัศน์ความสวยงามของสถานที่บ้านเมืองอันเป็นเอกลักษณ์
อืม
และก็ต้อนรับผู้คนระหว่างทาง
อืม
สิ่งเหล่านี้คือการโปรโมทการท่องเที่ยวฝรั่งเศส โดยที่รัฐบาลนอกจากจะไม่ต้องออกเงินแล้ว ยังได้เงินมาใช้ด้วย ก็ยอมรับว่าสิ่งนี้ไม่สามารถทำได้จากการแข่งขันฟุตบอลเลย แล้วก็จะมีรายได้ทางอ้อมซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสจะได้จากสองทางใหญ่นั่นก็คือการซื้อพื้นที่โฆษณาตลอดสองข้างทางการแข่งขันนะ
อ่าฮะ
มันซื้อแบบ แบนเนอร์กันได้นะครับ
ถูกต้อง
ซึ่งแม้จะเป็นพื้นที่ของประชาชนแต่รัฐบาลก็ได้รายได้ส่วนแบ่งจากการเก็บภาษีโฆษณา
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือการมาเยี่ยมเยือนของบรรดาแฟนกีฬาที่จะมาเที่ยว
นั่นแหละอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
อันนี้มันเห็นชัดอยู่แล้วเป็นภาพที่เห็นชัด
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบอกว่านอกจากเรื่องเงินเงินทองทองและที่ว่าเนี่ย ฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
ยอมยกเลิกลีกเอิง แต่ก็ยังต้องอุ้มทรูเดอฟองต่อไป
เป็นถ้าถ้าถามในมุมมุมมองผมนะ
อ่า
ผมผมมองว่าอ่า ความสำคัญของ ลีกเอิงกับตูเดอฟองเนี่ยมันต่างกัน
ต่างกันยังไงว่ามา
ตู <coughs> ตูเดอฟองเนี่ย ปีหนึ่งแข่งครั้งเดียว
อืม
นะครับรายการที่มันเป็น limited แบบปีหนึ่งแข่งครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสำคัญมากกว่า
อืมอืม
ลีกเอิงเนี่ย เขาวัดผลงานรวมจากสามสิบแปดนัด
อืม
พี่แต่ว่ามันเตะกันทุกมันเตะกันทุก week อ่ะ
อืม
คือคนก็เลยมองว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
อืม
สำหรับผมนะสำหรับผมในมุมมองผมนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผลประโยชน์นะพี่ลองคิดดูนะว่าตูเดอฟองอ่ะจัดครั้งเดียว
ครับ
ปีหนึ่งจัดครั้งเดียว แต่ได้เม็ดเงินไม่ต่างกันเลยนะรัฐบาลได้เม็ดเงินต่างกันนิดเดียวนิดเดียวแล้วถ้า
ครับ เยอะเยอะเยอะถ้าถ้าถ้า
อ่า ถูกไหม
ถ้าตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเยอะ
อ่าถือว่า
รัฐบาลได้เงินจากตรูเดอฟองเยอะเกือบเท่าตัวของได้จากลีกเอิงเลย
ใช่เนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นรายการจัดปีเดียวไงปีเดียวครั้งเดียวอ่ะ
อ่าฮะ
คือมันก็เลยทำให้โฟกัสที่คนน่าสนใจ
อ่าฮะ
เหมือนกับว่ามันเป็นรายการที่บอกว่า คนที่มันเป็นรายการระดับโลกไปแล้วอ่ะพี่เข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นรายการระดับโลกมันไม่ใช่รายการระดับแค่ภายในประเทศเหมือนลีกเอิงลีกเอิงมันเตะภายในประเทศไงโอเคคุณอาจจะมีซุปเปอร์สตาร์ที่ดึงดูดคุณได้แต่มันก็จะเป็น
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
คือการที่สมมุติว่าถ้าซูเปอร์สตาร์คุณลงเตะอ่ะคุณลงเตะสามสิบแปดแมตช์เนี่ยคนก็เลยแบบรู้สึกเฉยๆแต่ถ้าสมมุติว่าซูเปอร์สตาร์คุณเตะแค่แมตช์เดียวอันเนี้ยน่าสนใจกว่า
อืม อืม
ถูกไหมด้วยความที่ว่าอะไรที่มันมันมาบ่อยๆจนคนชินเนี่ยมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าคนก็เริ่มเฉยๆกับมันแต่รายการอย่างเงี้ยรายการเอาตรงๆรายการอย่างตูร์เดอฟรองซ์เนี่ยคนที่ไม่ใช่แฟนรายการจ๋าคนที่ไม่ใช่แฟนจักรยานจ๋าก็ยังต้องดูเลยถ้ามีเวลาถ้าถ้าถ้าอยากจะดู
อืม มันก็ออกแนวว่า Tour de France เนี่ยมันคือ
เป็นเป็นแบบนานๆมาทีอ่ะ
การแข่งขันกีฬาระดับ grand อ่ะเป็น masterpiece อะไรประมาณนั้น
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
เป็นหน้าเป็นตาแล้วก็เป็นจักรยานทางไกลที่
อ่า ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของจักรยานทางไกลบนโลกใบนี้เลยก็ได้ว่า
ถูกต้องถูกต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
เพราะถ้าเวลาใครแข่งจักรยานทุกคนจะพูดถึง
เออเออ
Tour de France
ใช่
ซึ่งก็อันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเช่นกัน
เออแต่ปัญหาคือปัญหาคือเขาถ้าเขาจัดในรูปแบบปกติเขาจะมีปัญหาทันที ถูกไหมเพราะในรูปแบบปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นตูร์เดอฟรองซ์ภาพเนี่ยคือประชาชนเขาเต็มไปหมดเลยนะริมขอบข้างทางอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อือฮึ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวสรุปสุดท้ายนะครับก็ต้องมาดูว่า
เออ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะจัดยังไง
ตูร์เดอฟรองซ์อาจจะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปแหละ
อ่าใช่
แต่ผมก็เข้าใจนะ แต่
เออ
Sport Desk เนี่ยเขาก็สะท้อนมุมมองให้เห็นอีกมุมหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า อ่า
มุมในเรื่องของเม็ดเงิน
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยสถานการณ์ของโควิดทั้งโลกเนี่ย
อืม
มุมมองมันไปอยู่ที่ในเรื่องของรูปแบบ Sport Industry เรื่องของธุรกิจเรื่องของ Business กันซะส่วนมาก
อ่าอ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เม็ดเงินที่จะหายไปจากโลกใบนี้
อ่า
โลกของกีฬา
อ่า
ส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ ส่วน
ใช่
นะครับ
ใช่
ทั้ง staff เกม
อ่าถูกต้อง
อันนี้ใช้คำว่าเกมก็แล้วกัน staff เกมก็คือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะครับ
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ non staff เกมก็คือบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน
อ่า
แต่ก็ยังทำงานเกี่ยวกับกีฬา
ถูกต้องถูกต้อง
ขายของ souvenir ทำความสะอาดชงกาแฟ
อ่าประมาณนั้น อ่า
ขายฮอทดอก นู่นนี่นั่นใส่ตัวเป็นมาสคอตอะไรพวกนี้นะ
ครับ อ่าใช่ใช่
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ตอนนี้ หลายๆ ส่วนกำลังจับตามอง
ครับ
ถามว่าทำไมน่ามันน่าจับตามองที่มันน่าจับตามอง
เออ
เพราะว่ามันกำลังจะส่งผลกระทบโดยรวม
อ่าฮะ
กับตลาด
ใช่
การซื้อขายเทรดตัว
อืมอืมอืม
ผู้เล่น
อืมอืม
อีก สาม ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อย
ถูกผมว่าปีนี้ก็จะเห็นผลละเพราะว่า
ปีนี้เห็นผลอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันออกมาอยู่แล้วว่าไอ้ตัวผู้เล่นที่
ใช่ ไม่มีโอกาสหรอก
มันคำกำลังจะเริ่มแพงๆเนี่ย
อ่า
มันก็จะจะจะ
นี่ นี่ผมกำลังจะบอกว่า
จะมีมูลค่าในการซื้อขายลดลง
ผมผมกำลังจะบอกบอกอย่างนี้แค่ว่าสเปอร์อะอันนี้ผมยกตัวอย่างนิดนึงอ่ะเป็นก็ถึงฉลาดไง ออกมาตั้งค่าตัวไว้ก่อน <laughs> เนี่ยมันคือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ว่าผมมองว่าถ้ากลับมาสถานการณ์กลับมา kick off กันได้เนี่ยไม่มีสโมสรไหนในโลกนี้หรอก
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่มัน
ที่จะทุ่มซื้อได้
วิวัฒนาการกับเรื่องพวกนี้นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะกลับไป
เหมือนเหมือนเหมือนกรณีที่เกิดเกิดเรื่องบอสแมนขึ้นมากฎของบอสแมนขึ้นมา
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ผมว่าหลังจากนี้มันน่าจะมีวิวัฒนาการอะไรแปลกๆเอ่อ
อ่า
สมมุติผมผมบอกว่า มือถือเครื่องเนี้ย
อ่า
มือถือเครื่องเนี้ย
อ่า
มันอาจจะขายได้ถึงราคา แปดพัน
อ่าฮะ
ซื้อหรืออาจจะปล่อยไปที่ราคา สามพันแต่อย่าลืมว่าราคากลางมันอยู่ที่
อ่า
ห้าพัน
อ่าถูก
พอมีโควิดขึ้นมามันเป็นไปได้ไหมว่ามือถือเครื่องนี้มันจะไปตั้งราคาขายต่ำกว่า ห้าพัน
มีโอกาสสูงมาก
แต่มันจะต่ำกว่า สามพัน ได้ไหมล่ะไม่มีทางถูกไหม
เออเอออ่าถูก
ถูกไหม
ถูกถูก
สมมุติว่า
มันมีระดับของมันอยู่
สมมุติว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยเอาแบบตลาดไม่เฟ้อเนี่ยเอาตลาดไม่เฟ้อเลยนะ
อ่าอ่า อ่า
มูลค่าอยู่ที่ประมาณ แปดพัน
อ่าอ่า
ถ้าเอ้ยมูลค่าอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านปอนด์
อ่าประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ประมาณแปดสิบล้านปอนด์
ใช่ ใช่
เอ่ออาจจะขายในราคาห้าสิบล้านปอนด์เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่ถามว่าคุณจะขายแฮร์รี่เคนในราคาสามสิบห้าล้านปอนด์มันเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่
แต่แฮร์รี่เคนถ้าเกิดมันไม่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยแปดสิบล้านปอนด์เป็นไปไม่ได้ไหมไม่ได้
อ่า ไม่เป็นไม่ได้เลย
มันต้องมีร้อยกว่าล้านถูกไหม
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ตอนนี้มันคือโควิดอยู่ไง
ถูกถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาของตลาดเนี่ยที่มันผันผวนตามสภาพเศรษฐกิจเนี่ย
เออ อ่า
ถ้าเกิดคุณไปตั้งขายอยู่ที่แปดสิบล้านปอนด์เนี่ยมาดริดจะเอาไหม
เออเออ เออ
มาดริดก็จะแย่อยู่แล้ว
เออ
ถูกป่ะ
มาดริดเนี่ยจะแย่อยู่แล้วเงินเงินที่ซื้อไปยังใช้ไม่หมดเลยยังยังจ่ายค่างวดไม่หมดตั้งแต่โมลิดเลย
อ่า เออ แล้วผมแล้วผมแล้วผมกล้าพูดเลยว่า
อ่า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 
แล้วผมกล้าพูดเลยว่าแมนยูจะมาซื้อแฮร์รี่เคนในราคาแปดสิบล้านปอนด์เนี่ยก็ต้องเหนื่อยๆหน่อยอ่ะ
อ่า อ่า
ก็มีเหนื่อยอ่ะ
มีเหนื่อย
เนี่ยบาร์ซ่ายังผ่อนคูตินโญ่ไม่หมดเลย
เออโอ้พี่พูดถึงคูตินโญ่เนี่ยพี่พูดถึงโมลิดดีกว่าโมลิดเนี่ย
โมดริกก็ยังจ่ายไม่หมดเลยเห็นไหม
ใช่โมลิดยังจ่ายไม่หมดค่าตัวเบลยังจ่ายไม่หมดเลย
ไปก่อนคูตินโญ่อีก
อ่าใช่ค่าตัวเบลเนี่ยยังจ่ายสเปอร์ไม่ครบเลย
เออ เห็นป่ะ เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คนคนทั่วๆไปก็นึกว่ามันน่าจะจบมันไม่ได้จบอย่างที่เราคิดไง
เออ ครับ อ่า ใช่ใช่
มัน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 บานปลายออกไปเยอะมากเลยทีเดียว
ถูกถูก จริงๆแล้วมันอาจจะกลับไปในยุคที่ราคาค่าตัวของนักฟุตบอลไม่เฟ้อนะ แล้วก็สมจริงสมจังมากกว่านะ
อืม คาดการไม่ถูกเดี๋ยวผมจะลองไปหาคุยดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไประดับไหนบ้างดีกว่า
เออ พี่ ใช่ คือตอนนั้นอะแค่แค่ประมาณแค่ซีดานย้ายทีมหรือว่าย้ายจากยูเว่ไปมาดริดอะไรอย่างเงี้ยนะค่าตัวเขาผมก็ว่าโหแพงแล้วนะแต่พอมาพอพอมาเทียบกับค่าตัวณปัจจุบันเนี้ยของตลาดฟุตบอลนะมันเวอร์ไป
อืม อืม
ผมมองว่ามันเวอร์เกินเหตุไป
ใช่ ใช่
มันเวอร์จนที่ว่าสโมสรไหนอยากจะตั้งก็ตั้งอ่ะพี่เข้าใจป่ะคือมันเวอร์เกินเหตุไปแล้วก็
ครับ
มันเลยทำให้แบบว่า หนึ่งคือสมดุลมันเสีย นะครับสมดุลมันเสียไปแล้วก็นักเตะแพงจริงไม่ได้การันตีว่าคุณเก่งจริงไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยนักเตะย้ายทีมค่าตัวแพงเนี่ย
อืม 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 ครับ
อันนี้การันตีเรื่องฝีมือแน่นอนถูกไหม
ครับ
อย่างพวกฟิโก้ย้ายอย่างเงี้ยถูกไหมฟิโก้โรนัลโดย้ายอย่างเงี้ยอันนี้การันตีเรื่องฝีมือแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณจ่ายแพงคุณได้ของดีแต่สมัยนี้ไม่ใช่สมัยที่สมัยนี้นี่
อืม อืม ครับ
คุณจ่ายแพงก็ต้องไปวัดดวงอีกว่าดีจริงหรือเปล่าเออสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เออเดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
อ่ะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของสองหนุ่มสองมุมครับผม
ครับ ครับ